ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะ
มาเดี๋ยวพ่อแย่ให้ นะ
อย่าแย่ลึกนะ
จ้าจ้า ปัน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  ปัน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 ทางนี้บ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับอันนาพ่อโจ๊ก
ใช่เราจะมาทำอะไรเนี่ย
และก็อันนาจะโชว์โทรศัพท์ให้ดูด้วยนะคะว่าอันนาเปลี่ยนอันนี้มา
ไหนอ่ะ
เป็นรูปแบบนี้
เฮ้ยรูปใครล่ะ
แบ็คพิง
โอ้แบ็คพิงค์วันนี้อันนากับคุณพ่อจะมาทำอะไรครับ
ตรวจ ATK ส่งให้คุณครูโบ
ใช่ต้องตรวจ ATK เอ้าปิวลมเลย
นี่ค่ะมีนี้
ใช่มาเดี๋ยวเรามาตรวจ ATK กันส่งให้คุณครู
ใช่ค่ะ โบ
ทุกสัปดาห์ ใช่ไหม ส่งให้ทุกสัปดาห์เลยตอนนี้ATK ที่เราตรวจก็คืออันนี้ นี่อันนี้นะ นี่เอา QR code ไปสแกนได้เพื่อตรวจสอบว่ามันของจริงของปลอมของแท้หรือเปล่าเพราะว่า ปัจจุบันนะเขาบอกว่ามีของปลอมเยอะมากเลยนะ มีของปลอมเยอะไปหมด อ่ะ เริ่มต้น โอ้
เริ่มต้น
เราจะให้อันนาแหย่จมูกด้วยตนเองก่อนระหว่างพ่อเติมน้ำยาอันนี้ นะ
ใช่
อ่ะนาลองแหย่เองก่อนนะ โอ้โชว์แบ็คพิงอีกแล้ว
สองทุ่ม
อ่ะ
พิง
แหย่เองก่อน ระหว่างรอพ่อเติมน้ำยา <laughs> เนี่ยเข้าไปลึกอีกนิดนึง โอ้ย ได้ไหมเปลี่ยนข้างบ้าง พ่อกำลังเติมน้ำยาใส่หลอดอยู่ ได้ไหม โอเคยัง อ่ะนะมาเดี๋ยวพ่อแย่ให้ นะ
อย่าแย่ลึกนะ
จะ ปัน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  ปัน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 ทางนี้บ้าง ทางนี้บ้าง โอเค ตอนนี้เราก็เอาน้ำยาจุ่มเข้าไปในนี้แล้ว
อันนี้แบ็คพิงนะคะ
เดี๋ยวเราจะเขย่า มันนิดนึงบีบมันนิดนึง ให้เขาเรียกอะไรล่ะ
มันจะได้ผสมกัน
เราผสมน้ำยาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหยด
แล้วก็นี้มาตรวจตอนนี้ยังไม่ได้แก่นะคะแล้วก็ตอนนี้อันนาเนี่ยชอบลูกนี้มากเลยค่ะไม่อยากเปลี่ยนแล้วค่ะ
เราก็ตั้งไว้บนกล่องนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ระหว่างก็จะแกะอันนี้
อันนาบอกอย่างนี้นะคะอันนาชอบ อันนาไม่อยากเปลี่ยนเลยอ่ะอันนาชอบลูกเนี้ย
โอเคนี่ออกมาแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันวางตรงนี้ลูกเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ นะ วางตรงนี้ปึ๊บ เตรียมตัวเตรียมตัวให้ดีอันนา
อันนาเอาที่คาด
อันนาจะกี่ขีด เรามาลุ้นกันว่าวันนี้อันนาจะกี่ขีด
หนึ่ง เมื่อกี้นาหายไป
หยดลงไป3หยด
เมื่อกี้นาหายไปว่า
1 2 3โอเค อ่ะมาลุ้นกันอันนา ตอนนี้น้ำยาเริ่มเคลื่อนที่ไปแล้ว เริ่มเคลื่อนที่ไปแล้ว
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เอาวันนี้มาเก็บที่คาดผมแล้วก็นาชน
อ้าวโทรศัพท์แบ็คพิงร่วงไปแล้ว
ไม่พัง
พังไหมอ่ะ
ไม่พัง
โอเคระวังจอแตกนะอย่าให้มันร่วงอีกนะ เดี๋ยวจอแตก อ่ะเรามาดูกัน
อันนั้นมีอันนั้นมีอันนี้
เรามาดูผลกัน
พ่อนาลืมไปว่านามี
ใช่
นี่ค่ะ
เรามาดูผลกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้ำยาก็กำลังวิ่งไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลที่หน้าจอกันว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
ผลมาแล
ผลต้รวจอันนะ
ว ปลอดภัยไหม
1 ขีดค่ะ
โอเคปลอดภ
ไปั
ย คลิปนี้อันนากับคุณพ่อก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวส่งผลตรวจให้คุณครูก่อนนะ
ตรวจของพ่อด้วย
โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย